มาดูสำหรับในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรนะเอ่อคนโสดในเดือนนี้เป็นเดือนของเอ่อความคิดนะมันมีการวางแผนเออมันอยากที่จะสละโสดหรือมันมีความต้องการว่าไพ่ขึ้นเป็นสี่ไม้สี่ไม้คือการเริ่มต้น มองเป็นเรื่องของการแต่งงานก็ได้นะคือมันเป็นพลังงานของความคาดหวังนะมันมีความหวังที่เออมันอยากจะให้เอ่อความรักมันสมหวังดังใจนะเออรวมไปถึงไพ่ปุตตะรักครั้งใหม่ไพ่ก็เป็นราชาถือเหรียญมีความคาดหวังที่จะอยากได้มีความรักที่มัน perfect นะแต่ว่าพอมาดูความเป็นจริงแล้วมันเหมือนมันยังประคับประคองอยู่มันยังเอ่อไม่แน่ไม่นอนอยู่มันยังมีความแบบเออจะยังไงดีนะถามว่าคุณมีเสน่ห์ไหมเออช่วงนี้คุณก็มีเสน่ห์นะคนก็มีเข้ามาเหมือนกันแต่มันยังมีความวุ่นวายภายในจิตใจอยู่มันยังตีกันในใจว่าจะเลือกทางไหนดีกับความรักมันยังตัดสินใจอะไรมากไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่แล้วเนี่ยชาวราศีพฤษภนะครับมีเกณฑ์พบรักเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงรอคอยเออเป็นช่วงที่ตัดสินใจนะยังไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากเหมือนคุณต้องเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าใช่อ่าเลือกสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขก็ไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรขนาดนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เลือกเลยนะเออเอามาดูที่การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเออเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ความรักมีโอกาสพบรักเพิ่มขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกนะครับไพ่ขึ้นเป็น พลังงานของการแก้ให้ถูกต้องนะการแก้ถูกต้องบ่งบอกในเรื่องของการ ทำนิสัยการพูดการกระทำต่างๆเนี่ยให้ เหมือนเป็นภาพลักษณ์ในเรื่องของคำพูดการกระทำที่มีต่อคนที่เข้ามาหาคุณนะบางทีอาจจะพูดห้วนๆไปหน่อยนึงหรือบางคนบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวเออเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆนะเพื่อจะทำให้เป็นเหมือนเสน่ห์ที่ดึงดูดให้ความรักเนี่ยมันมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของ คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าอย่างไรให้ขึ้นเป็นความลังเลนะเออมันเป็นความคิดเยอะคิดมากเกินไปเนี่ยว่ามันเป็นการที่คุณต้องแก้ไขในเรื่องของความคิดมากของตัวคุณด้วยบางทีคิดเยอะเลือกเยอะจนเกินไปนะมันก็กลับกลายเป็นทำให้คุณก็ไม่เลือกเลยเออมันคิดเยอะเกินไปนะหรือสเปคสูงเกินไปก็ได้เหมือนกันนะอ่ะสองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องความอิสระนะครับมันเหมือนว่าคุณยังคิดอยู่ว่าเอ้ยการที่จะมีรักเนี่ยถ้ามันไม่ดีเลยจะไม่เอาเลยหรือเปล่ามันเป็นความคิดที่เหมือนกับว่า ลองมองดูซิว่าเอ้ยในความรักเราควรที่จะหาความสบายใจดีกว่าไหมมองคิดกลับกันอย่าไปคิดว่าเอ้ยความรักมันเหมือนถ้าหากยังไม่ดีหากยังไม่ได้ไม่เลือกเลยซะดีกว่ามันทำให้เหมือนช่วงจังหวะชีวิตคนที่มีอะไรคนเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีมาทุกวันถูกไหมมันมาทุกปีดังนั้นเมื่อโอกาสมีเข้ามาแล้วเนี่ยก็ควรจะคว้าเอาไว้ควรที่จะเลือกคนที่ดีสำหรับตัวคุณจะดีกว่าแล้วก็เลือกคนที่ทำให้ใจตัวคุณเป็นอิสรภาพเหมือนว่าคุณสามารถใช้ชีวิตปกติได้ไม่ต้องไปฝืนนะมันก็เหมือนเป็นการสร้างความสุขเพิ่มขึ้นกับชีวิตตัวคุณมากกว่านะครับมาดูในเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นการทำบุญเกี่ยวกับไฟนะถวายหลอดไฟหรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะตามวัดวาอารามหรือว่าเทวสถานต่างๆเพื่อจะสร้างพลังงานของความรักของคุณเนี่ยให้สมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญกับผู้สูงอายุนะเป็นบ้านพักคนชราต่างๆหรือตามมูลนิธิต่างๆก็ได้นะเพื่อจะหนุนนำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความมั่นคงหรือบังเกิดความรักมั่นคงเกิดกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับครูบาอาจารย์นะว่าจะมูอย่างไรนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนวทางสองข้อผ่านไพ่สิทธิกัลยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระไพรศพนะหรือท้าวเวสสุวรรณนาเทพนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความยุติธรรมพลังงานของความตัดสินใจนะให้มันมีความเที่ยงธรรมตัดสินใจตามเหตุและผลนะในเรื่องของความรักมันเหมือนการที่ต้องดูคนที่ดีกับตัวคุณตามหลักเหตุผลไม่จะเอาแค่เรื่องใจอย่างเดียวนะเออมันเป็นเรื่องของการสร้างพลังงานดีๆหรือการใฝ่หาความรักดีๆเข้าหาตัวคุณรวมถึงการไปไหว้นะครับท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีก็ได้นะจังหวัดสมุทรสงครามนะเพื่อจะเอ่อสร้างในเรื่องของเอ่อพลังงานของความสำเร็จนะหรือการไหว้ท้าวเวสสุวรรณนาเทพก็เสริมในเรื่องของอ่าความสง่าความราศีเรื่องของเสน่ห์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณโอ้โหขึ้นมาคู่เลยนะเออนี่น่ายักษ์นะเออเสริมพลังงานของเอ่ออำนาจบารมีเสริมในเรื่องของเอ่อการสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นเออคุณไปไหว้ทั้งหน้าเทพแล้วก็หน้ายักษ์พร้อมๆกันได้เลยนะเพื่อจะหนุนนำนะครับสร้างพลังงานของคุณให้มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนพลังงานของหยินและหยางเออพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ให้ชีวิตตัวคุณในเรื่องของความรักมีความสมหวังสมปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนเออไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าพระวิศวกรรมนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเอ่อสิ่งต้องระวังคือการรักษาหรือการรักษาใจนะรักษาใจตัวเองนี่แหละนะบางทีมันคิดเยอะเกินไปหรือว่าคิดง่ายเกินไปบางครั้งมันทำให้ตัดสินใจไม่ได้เรื่องของความรักยิ่งคิดเยอะไปหรือมันทำให้เวลามันผ่านไปแล้วเนี่ย อืมมันก็สายไปได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการพบรักมันก็ลดลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วดีกว่านะครับเอ่อสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นความหวังนะไพ่ขึ้นเป็นเอ่อความคิดที่จะเอ่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันยังมีความผูกติดกับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆอยู่บ้างนะแต่คอยที่จะ ประคับประคองไปพยายามทำตัวที่มันไม่ต้องไปคิดเรื่องเก่าอะไรเยอะแยะมากมายพยายามจะออกจากจุดเดิมๆแต่ก็ยังมีความคาดหวังอยากจะมีความมั่นคงนะครับในความรักให้มากยิ่งขึ้นนะมาดูซิว่าแล้วความรักเก่านะครับจะมีโอกาสกลับมาไหม ไพ่ขึ้นเป็น The Hanged Man ไพ่ขึ้นเป็นกรงทองนะครับ พลังงานกรงทองนะเออในเรื่องของความเศร้าความทุกข์อะไรต่างๆนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นกระทบความรู้สึกเป็นความเศร้าความทุกข์ขึ้นมาอีกแล้วนะในเรื่องความรักเก่าเนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่มันเจอแต่เรื่องเดิมๆนะเออมันเจอแต่เรื่องความทุกข์ที่มันเป็นเหมือนกรงที่มันออกไปไหนไม่ได้นะกลับไปเหมือนเดิมมันก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจด้วยซ้ำไปนะครับแล้วเนี่ย ชาวราศีพฤษภนะครับเกณฑ์ความรักเก่ากลับมาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต้องไปสนใจใส่ใจอะไรเยอะนะมันเป็นเหมือนการที่มันเหมือนพยายามจะก้าวออกแต่ยังออกไม่ได้แบบเต็มร้อยนะมันเหมือนจะมีเป็นเหมือนเป็นลูกกรงที่คุณยังออกจากจุดเดิมๆไม่ได้นะครับมาดูเรื่องพลังงานของความรักใหม่อ่ะดูซิว่า จะมีโอกาสเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นเป็นสองเหรียญนะครับเห็นไหมยังติดอยู่ที่เดิมเลยไหมไพ่ขึ้นเท่ากับที่เดิมนะครับต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นใจเย็นนะเมื่อคุณมีความใจเย็นเมื่อคุณมีสติมากยิ่งขึ้นในเรื่องของเอ่อการจะหาหรือการอยากจะมีใครสักคนเนี่ยมีได้นะโอกาสมีแต่ว่ามันเหมือนยังติดกับเรื่องเดิมๆอยู่มันทำให้ใจคุณน่ะไม่ได้เปิดรับในเรื่องของรักใหม่ๆแล้วเนี่ย ชาวราศีพฤษภนะครับเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์พบรักใหม่เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ที่การเปิดใจของตัวคุณด้วยเพราะว่าความรักใหม่มันมีโอกาสเข้ามาอยู่แล้วนะแต่ว่าหากยัง ปรับใจหรือยังที่จะปล่อยวางไม่ได้เนี่ยเออในเรื่องของการจะเปิดใจรับมันก็ยากอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของเอ่อวิธีการนะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะสำหรับคนที่เอ้ยฉันติดลูกกรงฉันก็อยากอยู่ในกรงแล้วอะเอออยากจะไปแก้ไขเออจะทำได้ไหมจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น พระศิวะนะครับไพ่ขึ้นพลังงานพระศิวะบ่งบอกในเรื่องของเอ่อการ ดูในเรื่องของอ่าใจนะเออดูในเรื่องของ พลังงานของจิตใจทั้งคู่นะมันเป็นเหมือนการที่ เข้าใจซึ่งกันและกันให้มากนะมันเป็นในเรื่องของการที่ต้องเข้าหาและพูดคุยนะแต่ในแต่สิ่งที่ควรทำให้สุดคือการดูแล้วก็ ค่อยๆไปตามจังหวะที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกเพราะถ้าหากมันมีความทุกข์ที่มันยังกรุ่นกันอยู่เออความทุกข์ที่มันยังไม่สามารถคุยกันได้เนี่ยถ้าไปผิดจังหวะมันทำให้เรื่องราวเนี่ยมันแย่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามันเหมือนผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายจนที่บางสิ่งบางอย่างมันแก้ไม่ได้เออบางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลานะในในเรื่องของความรักหากคุณคิดว่าอยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เอ่อความรักเก่าเนี่ยกลับมาเนี่ยมันเป็นการที่ต้องดูอย่างห่างห่วงในในช่วงแรกๆก่อนแล้วก็ค่อยๆหาโอกาสเข้าหาเพื่อจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ความรักดีขึ้นนะครับมาดูเรื่องของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ความรักใหม่เออมีพบรักใหม่ทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการฟื้นฟูนะฟื้นฟูจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นหรือว่าการปล่อยวางในเรื่องของรักเก่าให้มีจิตใจที่เต็มเปี่ยมเออเปิดใจให้ได้มากยิ่งขึ้นอันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำเป็นทำให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะมีโอกาสพบรักใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคำแนะนำเพิ่มเติมดีกว่านะครับนะในเรื่องของความรักทั้งรักเก่ารักใหม่นะ ไพ่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเฉิดฉายเออไพ่ขึ้นในเรื่องของการต่อสู้กับใจนะเออต่อสู้กับความไม่สบายใจความทุกข์ใจของตัวคุณนี่แหละนะครับแต่ว่าในสิ่งที่มันต้องตัดสินใจเนี่ยมันเหมือนต้องรอหาโอกาสหาช่องทางที่เอ่อทางไหนที่คุณรู้สึกมีความสุขที่สุดรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดเนี่ยจะเป็นหนทางที่ทำให้คุณมีความสุขกับความรักได้นะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการให้อาหารปลานะคือการผ่อนผักจิตใจหรือการเพิกเฉยไม่ต้องไปสนใจเอ่อภาวะณปัจจุบันนะเป็นการสร้างพลังงานจิตใจให้มันดีขึ้นก่อนเออในในแล้วก็ค่อยๆมาคิดว่าจะเอายังไงกับความรักดีหากใจมันยังรู้สึกไม่มั่นคงใจมันยังรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกที่มันยังไม่ ปล่อยวางเรื่องเก่าไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องทำจิตใจให้ดีขึ้นก่อนนะครับเราค่อยตัดสินใจก็ได้ว่าจะไปรักเก่าจะไปรักใหม่ดีไม่ต้องเร่งรีบขนาดนั้นนะครับมาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญดีกว่านะครับว่าเออการสะสมแต้มบุญจะสะสม ทำมาให้เสริมในเรื่องความรักอย่างไร ให้ขึ้นในเรื่องของการกตัญญูต่อพ่อแม่นะต่อบิดามารดาของคุณนี่แหละนะครับเพื่อจะหนุนนำให้ความรักอืมให้ความสมหวังนะครับบังเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในศีลห้านะครับในเรื่องของการไม่ผิดศีลนะอยู่ในการ สร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะรวมไปถึงการสวดมนต์การนั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้นะหรือไปปฏิบัติธรรมตามสถานที่ต่างๆก็ได้นะตามศูนย์ปฏิบัติธรรมตามวัดวารามต่างๆเพื่อจะหนุนนำให้จิตใจตัวคุณเนี่ยดีขึ้นนะทำให้คุณมีสติที่จะ คิดออกเออมีสติปัญญามากขึ้นนะว่าจะเลือกว่าจะไปความรักเก่าจะไปความรักใหม่ดีให้คุณมีสติมากขึ้นก็จะช่วยได้นะครับมาดูในเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับว่าจะมูอย่างไรนะขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะเออพระพรหมนี่ตรงตัวนะในเรื่องของความรักนะครับพระพรหมบ่งบอกในเรื่องของการสรรสร้างนะสิ่งที่คุณอยากจะสร้างความรักดีๆอยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณนะครูบาอาจารย์ก็คอยหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณให้สมหวังในรักนะครับรวมไปถึงนะครับให้คุณไปไหว้นะพระพรหมนะเพื่อจะหนุนนำนะความรักของคุณนะให้สมปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับ คุณสามารถไปไหว้พระพรหมนะที่แยกราชประสงค์นะให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำให้ความรักของคุณสมหวังดังใจด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระพิราบนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการปราศจาก อุปสรรคนะเออมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำนะมีพลังงานของเทพเทวาคอยนำพาให้ในเรื่องของความรักของตัวคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการสร้างจิตใจที่มั่นคงมากขึ้นมีสติมากขึ้นแนะนำให้คุณไปไหว้พระพิราบนะที่ วัดแคจังหวัด สุพรรณบุรีนะให้ท่านปกปักรักษานะให้ความรักของคุณเนี่ยหรือการตัดสินใจของตัวคุณเนี่ยให้ชัดเจนแล้วก็ให้ถูกต้องตามชะตาชีวิตตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของคำเตือนเออไพ่อยากจะเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น พระกฤษณะเอออรชุนนะกฤษณะอรชุนบ่งบอกในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะ ในสิ่งที่มันเป็นความเชื่อนะคือระวังเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อในสิ่งที่คุณเคยมีเคยเป็นนะหรือคุ้นเคยกับ สิ่งเดิมๆคุ้นเคยกับสิ่งนั้นมีความสุขกับสิ่งนั้นคุณต้องอยู่กับปัจจุบันว่าสิ่งไหนสิ่งอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมันล้วนกลับคืนมาไม่ได้แล้วนะคุณต้องเปิดใจนะเปิดใจให้กว้างหากคุณยังติดกับสิ่งเดิมๆติดกับความทุกข์เดิมๆเนี่ยมันก็ทำให้เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ว่าจะเป็นรักเก่าไม่ว่าจะเป็นรักใหม่มันไม่มีทางที่จะเพิ่มขึ้นได้หากคุณยังติดกับเรื่องเดิมๆหรือยังยอมรับความเป็นจริงไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับความรักนะที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเอ่อคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสามไม้ไพ่ขึ้นบ่งบอกในเรื่องของการ หาหนทางช่องทางนะมันมีความหวังมันมีความคาดหวังกันนะไพ่ขึ้น The Star เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของเอ่อความรักมันก็อยากจะให้มันสมหวังกันดังใจอ่ะเออมันก็อยากให้มันเกิดมีความชัดเจนมากขึ้นแต่มันเหมือนยังจับต้องอะไรมากไม่ค่อยได้นะพอมาดูในจุดตำแหน่งของอ่าคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสี่ไม้บ่งบอกในเรื่องของตัวเขาเนี่ยเขาก็อยากจะ มันก็อยากจะเริ่มต้นความรักเหมือนกันนะกับสิ่งที่เขาเองก็ยังแบบปิดกั้นอืมนะมันยังมีความย้อนแย้งในตัวเองอยู่เหมือนเขาอยากจะมั่นใจนะว่าเออความรักครั้งเนี้ยหรือความรักกับคุณเนี่ยมันมีความ สุขจริงๆไหมมันมีความสมหวังจริงไหมไม่ได้มาหลอกนะหรือว่ามีความมั่นคงที่เขาคาดหวังหรือเปล่าเพราะเขากลัวนะครับเรื่องความรักแย่ๆไปขึ้นตำแหน่งของพินาศเขากลัวความรักแย่ๆกลัวความรักที่มันเอ่อ เจอแต่เรื่องของความขัดแย้งนะไพ่ขึ้นเป็นห้าไม้คือความขัดแย้งที่มันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่ความตีกันในใจนะเขาอยากที่จะมั่นใจก่อนเลยเป็นเรื่องของการรอคอยนะไพ่ขึ้นเอ่อสี่ไม้แล้วสี่ดาบใช่ไหมคือมันเป็นเรื่องของการรอคอยแล้วก็ค่อยๆประคองตามกาลเวลาเรามาดูซิว่าแล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นชาวนากับงูเห่า ไพ่ขึ้นเป็นเทหมดหน้าตักนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของใจที่มันเหมือนเอ่อตัวเขามันมีความกลัวที่บอกไปไพ่ขึ้นเป็นชาวนางูเห่านะเขากลัวนะในเรื่องของการที่มันเจอรักที่เจ้าชู้มันเจอรักที่ลวงหลอกมันเจอรักที่ไม่มั่นคงนะเขาอยากจะมั่นใจก่อนแต่ถามว่าเขาเต็มที่คุณไหมเออเทหมดหน้าตักเลยนะเออเขาเต็มที่นะไม่ใช่ไม่เต็มที่แต่เขาอยากมั่นใจแบบเต็มร้อยตอนนี้มันก็เป็นพลังงานของใจที่เขาอยากจะค่อยๆเรียนรู้กันไปก่อนแล้วเนี่ย ชาวราศีพฤษภนะครับเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ต่อเรื่อยๆนะแต่ก็อย่าไปเร่งรีบจนเกินไปก็แล้วกันนะมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเออเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ความรักอืมชัดเจนมากขึ้นทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นราตรีเทวีนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ การรอนะบางทีการรออย่างมีความเข้าใจเออรอว่า เขาพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือการเข้าใจถึงความทุกข์เนี่ยในสิ่งที่คุณไม่รู้เนี่ยในสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยบางทีการเข้าใจทำให้คุณมันเหมือนรอนานเท่าไหร่ก็รอได้นะเพราะถ้ารู้ว่าใจเขาชอบคุณใจเขาโอเคกับคุณเนี่ยถึงแม้เขาไม่พร้อมนะมันก็ยังพร้อมที่จะเสี่ยงไปพร้อมๆกันเออมันก็พร้อมที่จะ สร้างในเรื่องของความสัมพันธ์ไปต่อได้นะครับมาดูในเรื่องของคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอึดอัดนะไอ้ความอึดอัดของตัวคุณเนี่ยต้องต้องเป็นสิ่งที่เอ่อมันเป็นเกิดจากความเข้าใจนั่นแหละบางความอึดอัดต่างๆมันมาจากความที่คุณไม่รู้มันมาจากการที่คุณไม่เข้าใจนะกับคนที่คุณคุยด้วยมากพอนั้นการที่จะสลายความอึดอัดใจออกไปเนี่ยมันก็ต้องมาจากการพูดคุยมาจากการเข้าหาเพื่อจะให้เกิดความโล่งโปร่งสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นการรอคอยโอ้โหไพ่ขึ้นรอคอยย้ำเลยนะย้ำรอคอยรอคอยเห็นไหมคือการรอคอยเนี่ยเป็นสิ่งที่มันเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะแล้วมันเป็นการที่มันรอคอยอย่างเข้าใจไม่ใช่รอคอยอย่างความอึดอัดเออมันต้องรอคอยอย่างความเข้าใจด้วยว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้แบบไม่ไม่ชอบคุณแต่มันเพียงแค่อยากจะใช้เวลาอยากจะพิสูจน์ใจอยากจะศึกษาดูใจกันไปก่อนก็เป็นสิ่งที่มันไม่เสียหายอะไรนะครับมาดูในเรื่องของ การสะสมแต้มบุญเออจะทำอย่างไรนะในการเสริมความรักของคุณ ให้ขึ้นเป็นในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำถวายปัจจัยค่าน้ำค่าไฟวัดวาอารามต่างๆหรือว่าถวายน้ำปานะให้กับพระภิกษุสงฆ์หรือว่าถวายน้ำในหิ้งพระที่บ้านของคุณก็ได้นะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการกินเจมังสวิรัตินะครับเพื่อจะหนุนนำให้พลังงานในเรื่องของร่างกายพลังงานของเอ่อตัวคุณนะพลังงานบุญพลังงานของเทพเทวาที่ปกปักรักษาให้หนุนนำนะครับให้พลังงานของความรักของตัวคุณเนี่ยเกิดความชัดเจนมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นนาจานะครับไพ่ขึ้นพลังงานของความสนุกสนานเออพลังงานของการผจญภัยพลังงานของการลุยนะลุยกับความรักนี่แหละนะเราลุยให้เต็มที่เราเข้าใช้ความเข้าใจนะเราใช้ความสุขเข้าหาซึ่งกันและกันนะและการที่มันมีพลังงานที่มันเชื่อมโยงถึงกันก็จะสามารถมาเกิดขึ้นได้นะเราไปถึงให้คุณไปไหว้ เทพนาจานะที่พาราเดียมนะเพื่อจะให้ท่านเนี่ยปกปักรักษาหนุนนำให้คุณเนี่ยสมหวังสมปรารถนานั่นเองนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเศรษฐีนวโกฏนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ พลังงานของจิตใจที่มันมีความอุดมสมบูรณ์นะแล้วก็ความสมหวังมันมาจากใจตัวคุณที่มันต้องรู้จักการเข้าหามันต้องรู้จักการให้อภัยมันต้องรู้จักการเข้าใจเพื่อจะหนุนนำความรักให้สมหวังในใจได้ด้วยเช่นกันนะแนะนำให้คุณไปไหว้เศรษฐีนวโกฏนะที่วัดภูเขาทองนะครับให้ท่านปกปักรักษาเออหนุนนำนะให้คุณเนี่ยมีความรักที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของคำเตือนนะเออไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น นิรันดร์บรรพตเทพสุดานะไพ่ขึ้นในเรื่องของการระวังในเรื่องของเอ่อ ใจที่มันโลเลเออใจที่มันแสวงหานะระวังการที่มันไปแสวงหาหรือคิดไปไกลคิดไปนู่นคิดไปนี่นะบางทีมันเหมือนมองแค่เรื่องของการที่มันอยากจะคบอืมมันอยากจะแต่งงานเออมันมองแค่ด้านเดียวแต่มันต้องมองถึงด้านจิตใจด้วยมันมองถึงความเข้าใจด้วยเพราะการจะแต่งไม่แต่งอย่างไรเนี่ยสุดท้ายมันคือเรื่องของใจมันคือเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกันนั้นสิ่งนี้ต้องระวังมากๆเพราะคุณต้องดูใจหากคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ว่าจะจะคบไม่คบแต่หากมีความสุขสุดท้ายแล้วก็อยู่ด้วยกันทั้งชีวิตได้ถ้าหากคุณรักษาจิตใจให้ดีนะก็ต้องระวังให้ดีเรื่องของการรักษาใจการเข้าใจไม่ใช่แค่การหาโอกาสการหา ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเพียงอย่างเดียวด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับเอ่อเจ้าชะตาสำหรับคนมีคู่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสามไม้ไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการลุยนะคือลุยเข้าหาคู่ของคุณเยอะเหมือนกันนะเหมือนว่าพยายามที่จะสร้างแบบความตื่นเต้นอืมมันเหมือนมันมีพลังงานของการที่อยากจะสร้างความรักให้มีความมั่นคงมากขึ้นมีการวางแผนร่วมกันเหมือนกันนะเพราะว่าใน ตำแหน่งตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นสามไม้แต่ส่วนคู่ครองของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสี่ไม้เนี่ยบ่งบอกการที่มันเหมือนพยายามจะสร้างอะไรบางอย่างร่วมกันเป็นได้ทั้งในเรื่องของการสร้างบ้านก็ได้เออเป็นได้ทั้งการซื้อรถร่วมกันก็ได้หรือการทำธุรกิจร่วมกันยิ่งได้โดยเช่นกันนั่นเป็นเหมือนในช่วงนี้เป็นช่วงการวางแผนช่วงที่เก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันทั้งคู่นะหรือการร่วมโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างมันเริ่มที่จะต้องพูดคุยกันเยอะๆถึงเรื่องหลักเหตุและผลหรือการทำให้มันเกิดความจริงจังมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของคู่ของคุณเนี่ยนะมันอยู่ที่ว่าจะคุยกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนมันก็ต้องแยกออกไปว่าเรื่องงานก็เรื่องงานเรื่องหัวใจก็เรื่องหัวใจนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตีกันไปตีกันมาได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยชาวราศีพฤษภนะครับเกณฑ์ความรักหวานชื่นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออมันเป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะในเรื่องของความรักแต่ก็อยู่ที่ว่ามันก็ต้องมีการระมัดระวังในเรื่องความเข้าใจกันระมัดระวังในเรื่องของการเข้าหากันเยอะๆด้วยเช่นกันนะครับมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะให้ความรักคุณเป็นคู่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ความรักหวานชื่นเนี่ยให้เยอะขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะเออรามอวตารนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายร่วมกันตั้งเป้าหมายในเรื่องของความรักว่าเออมันอยากจะทำอะไรร่วมกันก็ตั้งเป้าหมายให้อย่างชัดเจนทำปีนี้ทำเดือนนี้ทำวันนี้ทำอะไรกันบ้างเป็นการสร้างเป้าหมายที่จะมีความมั่นคงให้เพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกันเป็นการ หันหน้าเข้าหาเพื่อคุยกันนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความหวานชื่นของความรักเนี่ยมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับไพ่ก็ว่าอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นสายเลือดนะเออจะมีสายเลือดใหม่หรือเปล่าหรือคิดจะวางแผนจะมีลูกหรือเปล่าเออนะการวางแผนก็มีลูกได้เหมือนกันนะเนี่ยนะเออค่ะใครวางแผนที่จะคลอดบุตรเออวางแผนที่จะมีลูกสักคนหนึ่งหรือสักสองคนนะก็มีโอกาสที่จะมีต้องตั้งเป้าหมายและแล้วก็การตั้งเป้าหมายชีวิตให้มันเป็นระยะยาวด้วยว่าเออจะสร้าง ครอบครัวแบบไหนถิ่นฐานที่อยู่อย่างไรเหมาะสมไหมนะการเก็บเงินเก็บทองเพื่อจะสร้างอนาคตที่ดีเนี่ยทำอย่างไรนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของบอกแมวจรนะการหาคำปรึกษาจากเพื่อนคนรอบข้างคนที่ไว้ใจได้นะเออเป็นเหมือนกันที่บางทีมันคิดไม่ออกคุยกันทั้งคู่แล้วมันเหมือนแบบตันแล้วอ่ะก็ลองไปคุยเพื่อนๆบ้างก็ได้นะเพื่อจะหาแนวคิดแนวคิดที่คนเขาเอ่อคบกันมาหลายๆปีหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ได้เพื่อจะได้แนวคิดใหม่ๆหรือนำมาปรับปรุงนะพัฒนาคู่คุณเนี่ยให้เกิดความสุขความหวานชื่นมี พลังใจซึ่งกันและกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างนะครับการสะสมบุญนะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นถือศีลแปดนะครับเออชวนกันไปก็ได้นะทั้งคู่นะไปไหว้นะไปไหว้พระนะหรือไปทำบุญหรือไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะถือศีลแปดสร้างจิตใจสร้างบารมีร่วมกันเพื่อจะหนุนนำคู่ครองนะให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องการไหว้พระเก้าวัดเออไปไหว้พระเก้าวัดก็ได้นะไปจังหวัด ไหนก็ได้ไปภาคเหนือภาคใต้นะไปจังหวัดไหนก็ได้ที่คุณศรัทธาที่คุณอยากจะไปรวมไปถึงมันได้ไปเที่ยวด้วยอ่ะเออมันทำให้ไปผ่อนคลายรีแลกซ์นะด้วยกันทั้งคู่รวมไปถึงการหาสักวัดหนึ่งไปถือศีลแปดสักหน่อยก็ได้ด้วยเช่นกันก็ตามสะดวกเออตามปรารถนาของแต่ละบุคคลด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าจะมูอย่างไรในเรื่องของความรักนะครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์ ชี้แนะแนวทางสองข้อผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์เจ้าแห่งนาคนะครับเออคุณ มีพลังงานที่ดีนะเออพลังงานของนาคคือพลังงานความเมตตาพลังงานของความรักพลังงานของความสำเร็จพลังงานของคู่ครองนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณอยู่แล้วรวมไปถึงนะในช่วงนี้นะหากคุณไปไหว้ที่เกี่ยวข้องกับเอ่อท้าวจตุโลบาลทั้งสี่นะจะไปไหว้ที่เกสรวิลเลจก็ได้นะหรือไปไหว้เอ่อตามภาค อีสานก็ได้ไปไหว้เกี่ยวพญานาคนะเพื่อจะหนุนนำให้ความรักคู่ครองตัวคุณเนี่ยมีความสมหวังดังใจหรือไปไหว้พระเก้าวัดนะที่เกี่ยวข้องกับพญานาคก็จะช่วยให้ส่งเสริมความรักที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระไพรศพนะท้าวเวสสุวรรณนาเทพนะเพื่อจะหนุนนำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความมีสติมากยิ่งขึ้นให้ความรักของคุณเนี่ยมี จิตใจที่เบ่งบานมีจิตใจที่ไม่คิดร้ายต่อกันและมีความยุติธรรมมากขึ้นแนะนำให้คุณไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนาเทพที่ วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำให้ความรักของคุณเนี่ยสมหวังให้ความรักของคุณมีความหวานชื่นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของคำเตือนนะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นอุสาเทวีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความลับเนี่ยอยากมีความลับนะมีความลับต่อกันมันทำให้มันปกปิดปิดบังหรือสิ่งที่มันไม่พูดไม่บอกนะหรือรู้สึกอึดอัดใจอย่างไรก็ตามไม่พูดไม่บอกเนี่ยมันทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักหวานชื่นเนี่ยลดลงไปได้ด้วยเช่นกันนะมันมีอะไรก็พูดกันตรงๆมีอะไรก็ใช้การเข้าหาใช้การพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาจะช่วยให้ความรักดีขึ้นมากกว่านะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ